สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่องนครสไตล์อิเล็ก Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อม LG นะครับ ตัวนี้ 43 นิ้วนะครับ รุ่น 43LH540T นะครับ อาการนะครับคือภาพเต้นนะครับ ตัวนี้ ก็ลูกค้าแจ้งมาว่าเป็นที่จอแหละครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ T-con แบบนี้ครับ ผมจะเรียกว่าสี่เหลี่ยมคางหมูแล้วกันครับ ก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้หลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ ไม่ว่า Toshiba TCL LG Panasonic Aconatics ที่มี T-con แบบนี้ครับ ก็ ดูเอาครับถ้าเป็นแบบนี้ครับ สามารถเอาไปเปรียบเทียบการใช้ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องตรงรุ่นตลอดนะครับ แต่ แค่บางครั้งอาจจะเสียข้างไหนแค่นั้นนะของสายแพรก็ลองย้อนดูคลิปนะครับ บางตัวก็มีหลายแบบครับ หลายยี่ห้อนะครับ ที่ T-con ตรงกันนะครับ ก็มาดูครับตัวนี้เป็นขาแขวนมาครับ ก็น่าจะประเภทแขวนรถยกขึ้นเราลืมถอดสายพวก HDMI นะครับ ลืมถอดก็หลุดออกมานะครับทั้งยวงเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวต้องไล่บัตรกีให้ครับ ก็ระวังกันด้วยครับ ก่อนจะยกขาแขวนประเภทแบบแขวนผนังครับควรจะดึงสายออกให้หมดก่อนครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันเป็นยังไงครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นมันดิ้นนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวกดเป็นเมนูครับ นี่ครับ ถ้าเป็นเมนูภาพมันก็จะดิ้นแบบนี้ครับ ดูครับทำไมนี่ครับ โอเคครับผม ก็นี่ครับก็ถอดปลั๊กออกนะครับ ระวังไฟด้วยครับ ไม่แนะนำผู้ที่มีความรู้นะครับ แต่ไฟพวกนี้บางดูดถึงชีวิตได้ครับ ระวังด้วยครับ ก็ อันดับแรกครับ ก็ดึงสายไฟออกครับ ข้างหนึ่ง กดเข้าไป ก็ระวังพวกนี้นะครับ บางครั้งมันยังเป็นสื่ออยู่ครับ อย่าให้มันโดนเหล็กนี่ครับ พยายามรอไว้ตัวนี้ก็กดเข้าไว้ตัวล็อกมันครับ ปล่อยไว้ เสียบปลั๊ก ตัวนี้เป็นเส้นสีเลยครับ เห็นไหมครับ เส้นสีนะครับ ถอดปลั๊กออก ใส่ตัวนี้เข้าไป กดล็อก งัดขึ้น ดึงออก กดไว้ เสียบปลั๊ก นี่ครับ ก็เป็นขาวดำนะครับ ก็พอจะสรุปได้ว่า ข้างนี้เสียนะครับ ข้างที่รอยเสียนะครับ โอเค ดูนะครับว่าการแปะนี่มันจะ ดีไหมถ้าไม่ดีก็อาจจะต้องใช้การตัดลายโยงสายนะครับเดี๋ยวลองแปะดูก่อนนะครับ โอเคครับผมหยุดคลิปก่อนครับ ตัวนี้เส้นสายแพรถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็นเส้น 10 11 12 13นะครับ12 13นะครับฝั่งนี้ครับ ก็คือ นับจากฝั่งนี้ไปนะครับ1ถึง12และ13ครับคือ VGH EVN กับ VGH ODD ODD นะครับ ก็อาจจะปิดตั้งแต่ VGH EVN กับ OD แล้วก็ยาวมาจนถึง1นะครับแต่ก็เริ่มปิดจากเล็กมาหาใหญ่ใหญ่นะครับเพราะบางครั้งสีมันจะเพี้ยนนะครับต้องดูด้วยครับโอเคครับเดี๋ยวลองดูครับ ตัวนี้ผมแปะไปแล้วครับแปะครั้งเดียวคือมันเคยชินนะครับเวลาแปะเราจะดูกัลยาถูกนะครับแค่วางทาบแล้วก็มองก็แปะลงไป อันนี้ครั้งเดียวไม่รู้ว่ามันจะเป็นเส้นอะไรตอนนี้จูนอยู่ครับ ลูกค้าบอกว่าตัวนี้ใช้กล่องนะครับกล่องแล้วก็ถามไปถามมาก็กล่องดิจิตอลนะครับซึ่งมันเครื่องนี้มันจะเป็นดิจิตอลในตัวอยู่แล้วนะครับซึ่งไม่จำเป็นต้องพ่วงนะครับนอกจากเครื่องมันเสียนะครับ
การเปิดประเทศของบ้านเรามากขึ้น
ตอนนี้ผมจูนก็คือมาแล้วตอนนี้
ในวันที่ กรกฎาคมนี้ก็คือการ
เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นดิจิตอลนะครับก็ดูที่ฝาหลังเครื่องครับจะเป็นตาครุฑนะครับ
พาสเนี่ยตรงนี้หลาย ความ กังวล มาก
ก
เองก็บอกว่าเมื่อไหร่เนี่ยกับหน่วยงานในการที่จะรับมือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
สทชนะครับ
แล้วก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน
นี่ครับ ถ้ามีตาครุฑแปะนะครับ
ยังต้องปฏิบัติตามมาตรการ Universal Prevention ค่ะ
รับดิจิตอลได้ทุกเครื่องนะครับ นอกจากเสาไม่ดีครับจูนไม่เข้าหรืออาจจะกล่อง
โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีย้ำนะคะว่าเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ย
อาจจะบอร์ดเสียเองนะครับ หรืออาจจะต้องอัพเฟิร์มแวร์ครับโอเคครับเดี๋ยวมาลองดูครับ
ยังเป็น หนึ่งนะคะ ใน เรื่องที่1กรกฎ
อันนี้ผมก็จูนเสร็จเรียบร้อยครับตัวปิดเทปก็ปิดครั้งเดียวครับแต่ไม่แน่เดี๋ยวอาจจะได้ปิดเพิ่มดูว่า
าคมค่ะ ยกเว้นการ พาสของ
ปิดน้อยลงปิดเพิ่มเส้น
กรองการฉีดวัคซีนหรือผลการตรวจหาเชื้อโควิดในกรณีที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนหรือฉีดไม่ครบโดส
ครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ นี่ครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวมานับเส้นดูครับผมปิดเส้นที่เท่าไหร่ครับ ว่าตอนนี้ก็ผ่านแล้วครับ โอเคหยุดคลิปแล้วมานับดูครับ นี่ครับถอดปลั๊กออก ก็ดูครับถ้าผมจะพลิกมาอย่างเงี้ยแล้วก็จะถ่ายเป็นภาพนิ่งให้ดูนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวกดซูมกันครับสักครู่ครับ นี่ครับ เห็นนะครับ โอเคครับ ก็ตัวนี้ผมได้ปิดตัวนี้ครับ ก็คือ3นะครับ ถึง 11นะครับ ตรงนี้ครับ3ถึง11ปิดเทปนะครับ โอเคผม ก็คงจบคลิปเพียงเท่านี้ครับยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม เมื่อกี้ลืมถ่ายนะครับ คลิปก็เลยไม่ได้มีภาพสำเร็จมาให้ดู ก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ